Global Cordy ถั่งเช่าแท้ 100% แบบแคปซูล ประโยชน์ของเห็ดถั่งเช่า ปรับสมดุลต่างๆ ในร่างกายให้เป็นปกติ ลดอาการอ่อนเพลีย เพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือด กระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือด ลดอาการภูมิแพ้ บรรเทาโรคภูมิแพ้ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ฟื้นฟูการทำงานของไตและตับ ต้านการเกิดเนื้องอก ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและไวรัส ช่วยต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดการอักเสบของผิว ชะลอริ้วรอยบนใบหน้า กระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้น ดูแลต่อมลูกหมาก เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มกำลังวังชา เพิ่มเซลล์สมอง ผลิตภัณฑ์ Global Cordy ถั่งเช่าแท้ 100% แบบแคปซูล